สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eye Leen Channel นะคะ วันนี้อายกับน้องไอรีนแล้วก็ป๊าป๊าของน้องไอรีนนะคะ ก็พามาเดินเล่นตลาดนัดราชพฤกษ์ค่ะ แล้วน้องไอรีนก็หันมาเห็นร้านที่ขายแพนเค้กนะคะ หน้าตาน่าทานมากเลย แล้วเราก็สามารถเลือกได้นะคะ ว่าเราอยากได้เป็นการ์ตูนรูปอะไรนะคะ มีหลายรูปมากเลย และตลาดนัดราชพฤกษ์นะคะ ก็มีของขายมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ ของกิน คือแบบว่าหลายร้านมากเลย คือแบบเดินไปเถอะค่ะ เป็นชั่วโมงก็เดินได้นะคะ และก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ มานั่งขายเสื้อผ้ามือสองกันเยอะแยะมากมายเลย ขายราคาถูกๆนะคะ ไม่แพงด้วย ชุดสวยๆ รองเท้าสวยๆ คือเยอะมากเลยค่ะ มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วยนะ น้องไอรีนก็ชี้อยากได้ตุ๊กตานะคะ แล้วก็มีแว่น มีผ้าเช็ดตัว ผ้าห่มค่ะ ขายราคาถูกๆ ไม่แพงด้วย ไม่ว่าจะน้ำหอม ผลไม้ก็มีค่ะ อะโวคาโด นี่ค่ะ แล้วส่วนทางนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะคะ คนก็จะจะเยอะเยอะหน่อยนะคะ ของกินที่นี่แต่ละร้านคืออร่อยมาก แล้วก็ถูก แบบว่าลูกชิ้นก็ไม้ละห้าบาท สิบบาท แล้วก็ที่อายชอบกินก็คือซาลาเปาขนมจีบลูกละบาทค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์อย่างนี้ <laughs> กดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อายกับน้องไอรีนทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็ อี พี หน้าอยากให้อายกับน้องไอรีนทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ นี่นี่ข้างใต้ข้างใต้ข้างใต้คลิปนี้ กันเยอะๆนะคะ ถ้าอายกับน้องไอรีนมีของเล่นใหม่ๆ ก็จะเอามารีวิวให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ถ้ายังไงวันนี้ขอตัวไว้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Making me itch.